ประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือ เรื่องสำคัญเร่งด่วน ประเด็นที่สองเรื่องสำคัญไม่เร่งด่วน ประเด็นที่สี่เรื่องไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วน ในสี่ประเด็นนี้เราจะจัด มันอยู่ในชีวิตของเรา ทั้งในเชิงการทำงาน จะเกิดผลกระทบใหญ่หลวงต่อพระศาสนา รวมทั้งตัวเราด้วยในฐานะเป็นเจ้าพนักงาน ที่ไปเชื่อมโยงกับกฎหมายขออนุโมทนา ขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปโดยมีท่านอาจารย์เจ้าคณะอำเภอท่านรองท่านอาจารย์เจ้าตำบลและภาคีเครือข่ายโดยเฉพาะงดงานที่สำคัญคือท่านอาจารย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแด่พวกเราทุกรูปทุกท่านตลอดกาลและนานเทอญ
ในเรื่องของโซเชียล ในเรื่องของอินเทอร์เน็ต ในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ทำให้พวกเรานั้น ถ้า
ใส่ใจ จะต้องมีเวลา นั้นเหมาะสำหรับกับครูบาอาจารย์ ผมว่าการเขียนหนังสือ
หลวงพ่อจตชที่ว่าเพิ่ม
หรือการเขียน
พระธรรมตรีให้เพิ่นผู้หนึ่ง
ข้อความ
ในระดับชั้นอำเภอนี่เราเจอกันไม่บ่อยนะครับเราเจอกันไม่บ่อยนานๆเรามาเจอกันทีหรืออาจจะเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้น แต่เป็นไปตาม ก็เลยเกิดกระบวนการ เขามองนะ พระมีเงินมากแต่ใช้จ่ายเงินไม่เป็นระบบอันนี้คือวิธีการที่เขาคิดนะนะมองตำรวจไปแล้วว่ายกมือ มาตำรวจไปแล้วว่ายกมือครับโอเคขอบพระคุณมากทีนี้ไอ้ที่มันไปเนี่ย นะครับ ที่ถืออำนาจไปด้วย ที่มันมาคู่กันกับหน้าที่ของเขาเนี่ยนะ การแสดงออกบางบางกรณี บางอาการ ในความเป็นจริงเนี่ยอาจารย์พระผู้มีสิทธิ์ครับผม บางวัดเงินอยู่กับกรรมการเมื่อ แม่นบ่ บางวัดเงินอยู่กับหลวงพ่อเจ้าบ้านหมดมันมีบริบทคู่ขนานกันที่ขอโทษบางวัดเจ้าอาวาสก็เป็นก้าวมีหัวคิดมีศักยภาพแม่นบ่ โยมเสื่อ ทำอย่างไรก็ได้ให้โยมเชื่อ เมื่อโยมเชื่อทุกอย่างมันจะมาอยู่ที่เราแม่นบ่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามโยมไม่เชื่อครับขอโทษเจ้าบ้านอาจจะว่าเป็นแต่สิแต่ แต่ว่าศักยภาพด้านอื่นๆท่านมีแต่ในเรื่องนี้ ท่านอาจจะ ว่าเป็นก้าวไปไหนหรือ เป็นก้าวแต่ว่าเพิ่งเป็น กำลังพยายามดึงกลับขึ้นมาอยู่นะตอนนี้เพราะแม่นว่าเพราะท่านได้ดึงได้ครับแต่ว่าพยายามอยู่ หลายท่านอาจจะอยู่ในกระบวนการนี้แต่บางท่านเป็นมาห้าปีสิบปีสมุดบัญชียังอยู่ที่หมู่บ้านนั้นแสดงว่าเจ้าว่าเป็นตาสิ้นแดด มติเนี้ยชัดเจนให้เอาสมุดบัญชีมาไว้ที่วัด นะโยมพยายามพยายามอยู่ก่อนนะสมุดบัญชีต้องมาอยู่วัด โยมก็ต้องคิดยากเมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันมีสามอ่าสองในสามสามในห้า พวกเขาว่าไปเส้นรวมหลวงพ่อเจ้าวาดเล่ากับเส้นบ่ได้เบิกบ่ได้คือเก่า เราเซ็นแต่เราไม่เอาบัตรประชาชนให้ไปเบิกมันก็เบิกบ่ได้คือเก่า นะครับมันมีกระบวนการของเขาอยู่ไม่ต้องไปคิดยาก สมมติวันนี้เก็บไว้อยู่ไสก็ตามนะครับ แต่โดยตามมติเนี่ยต้องมาอยู่ที่วัดอันนี้ชัดเจน แล้วในท้ายมติสี่เก้าห้าเนี่ยเขาระบุว่า วัดทุกวัดนี่ต้องรายงานบัญชีรายรับรายจ่ายตามแบบที่สำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติกำหนดเนี่ยไอ้ตรงนี้สำคัญพวกเราจึงต้องมารวมกันวันนี้ ถ้าแบบเดิม ไม่มีปัญหา หลวงพ่อครับไม่มีปัญหา ขวาจ่ายซ้ายรับสนุกมาเลยสิบสองเดือนส่งแพ็คเดียวแต่ถัดจากนี้ไปเมื่อเกิดเหตุการณ์วัดต่างๆเกิดขึ้นสีกานั่นนี่เกิดขึ้นจุดตัดจุดร่วมมันมันอยู่ที่เรื่องเงินเขาก็เลยกำหนดเฉพาะเรื่องเงินของพวกเรา ออกแบบฟอร์มมาใหม่ แต่หลวงพ่อไม่ต้องไปคิดยากครูบาอาจารย์เขาไม่ต้องไปคิดยากแบบว่าไม่กะสร้างแต่มันแยกร่างมาจากอันเก่านี่ละ